วันนี้ภรรยาท่านทูตชมด้วยนะว่าคนนี้หน้าสวยจังเลย คุ้มแล้วที่แต่งหน้าไปนะ วันนี้มีความสุขแล้วแค่นี้ แต่งหน้าไปให้ผู้หญิงด้วยกันชมกันเองนะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ นี่แหละ แต่งหน้าแต่งตัวไปเพื่อการนี้แหละ ให้คนอื่นชมนะ คุ้มและที่แต่งหน้าไปก็ถือว่าโอเคแล้ว ผมดีเนาะวันนี้ ผมแลดูเงา มีสุขภาพดี เราชอบมีความคิดเสมอว่า สีผมไม่สำคัญเท่ากับสุขภาพผม สมมติว่าเราผมเราสีน้ำตาลสวยเลยแบบน้ำตาลคาราเมลหรือน้ำตาลแบบหม่นเทาที่ทุกคนชอบอะแต่ผมแห้งแบบฟูหย่อยอะก็อาจจะดูไม่ดีถ้าเทียบกับผมสีธรรมชาติของเราแต่แบบเลี้ยงให้มันสุขภาพดีอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามไม่ทำอะไรกับผมนี่ไปดัดผมมามันก็ไม่ได้ดีมากหรอกแต่ก็แบบพยายามบำรุงใส่น้ำมันหมักผมหลังสระก็ใส่น้ำมันอะไรเงี้ยให้มันแบบดูเป็นผู้เป็นคนนะไม่ใช่หัวมันไม้กวาดหัวกวาดพื้นไปมาไปมานะแต่ก็นั่นแหละ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะบางคนเขาอาจจะชอบแบบทำสีผมด้วยนั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราแก่แล้วด้วยขี้เกียจทำคอยขี้เกียจคอยเติมโคนรู้ความรู้สึกเราเหมือนว่าคนที่แบบว่าปล่อยผมยาวเงี้ยแล้วแบบโคนดำอะรู้สึกเหมือน มันดูไม่เรียบร้อยมันดูเหมือนคนไม่ดูแลตัวเองอะเราก็เลยปล่อยผมแบบสีธรรมชาติแบบนี้นะ